ขอต้อนรับทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันที่เวทีสาธารณะเรียนรู้และการทำงานของกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่นหรือว่ากปท.นะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กันในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะครับอยู่ที่กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลชะรัดจังหวัดพัทลุงนะครับขออนุญาตให้ท่านได้เล่าสักนิดหนึ่งนะครับว่าในภาพรวมของพื้นที่เทศบาลตำบลชะรัดเองนะครับก่อนที่จะมีการจัดการสุขภาพโดยใช้กองทุนตำบลเองเนี่ยปัญหาของพื้นที่เองมีอะไรบ้างท่านมองเห็นปัญหานั้นได้อย่างไรนำมาสู่นโยบายหรือว่าทิศทางของการจัดการปัญหาอย่างไรบ้างขอเรียนเชิญครับ
ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ทางสปสช.เนี่ยได้คัดเลือกเอาท้องถิ่นเทศบาลตำบลชะรัดมาเป็นแหล่งถอดบทเรียนในเรื่องของการดำเนินโครงการต่างๆที่ผ่านกองทุนสปสช.ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางเทศบาลตำบลชะรัดเป็นผู้ที่ได้รับทุนมานะฮะจากสปสช.แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทางเทศบาลสมทบไปมาเป็นกองทุนส่งเสริมสุขภาพพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยความเป็นมาเป็นไปกองทุนนี้ก็ก่อตั้งขึ้นมาโดยพระราชบัญญัติอยู่แล้วนะครับในปี 2545-46 นะฮะความเป็นมาโดยรวมแล้วเนี่ยพื้นที่ที่นี่เนี่ยในด้านสุขภาวะเรามองว่าในเรื่องของสุขภาวะเนี่ยมันมี2อย่างก็คือสุขภาวะทางกายแล้วก็สุขภาวะทางจิตอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่สอดคล้องกันเนี่ยถ้าทางกายสบายแต่ทางจิตมันหมกมุ่นเรื่องของสุขภาวะทางด้านสังคมเพราะฉะนั้นก็คือหมายถึงว่าเราก็เล็งเห็นถึงตรงนี้ว่าเราจะเอาเงินที่ได้รับจากกองทุนตรงนี้เข้าไปตามกรอบของสปสช.ที่ให้ไว้ซึ่งสปสช.จะให้กรอบในเรื่องของการจัดทำแผนเราจัดทำแผนเนี่ยให้อยู่ในกรอบไหนเอาไปแก้ปัญหาเรื่องอะไรที่สำคัญที่สุดก็คือกรอบในการจัดทำแผนพอได้กรอบมาแล้วก็คือออกมาเป็นกิจกรรมที่จะส่งเข้ามานี่คือมันอยู่ในกรอบไหนซึ่งจะตั้งงบประมาณไว้ตามกรอบแต่ละวงเล็บแต่ละวงเล็บตรงนี้ผมไม่ลงลึกนะฮะในกรอบแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอไปอยู่ในกรอบแต่ละกรอบแล้วเนี่ยเอามาพิจารณาในชั้นของอนุกรรมการกลั่นกรองพอกลั่นกรองเสร็จแล้วก็จะมาอยู่ที่กรรมการบอร์ดของกองทุนซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่กำหนดได้ดีที่สุดก็คือตัวชี้วัดทางด้านปริมาณและก็ตัวชี้วัดทางด้านคุณภาพตัวชี้วัดทางด้านปริมาณเนี่ยก็คือปริมาณในเรื่องของผู้ที่ได้รับผลประโยชน์เนี่ย มันมีจำนวนเท่าไหร่ในเชิงคุณภาพเนี่ยพอเขาได้รับแล้วเนี่ยคุณภาพของเขาสุขภาพของเขาดีขึ้นหรือเปล่าพฤติกรรมเปลี่ยนหรือเปล่าเราสามารถที่ต้องประเมินทีนี้ในเรื่องของการประเมินต่างๆเหล่านี้ก็จะมี paper มาทีหลังเราจะมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งที่จะเข้ามาที่สำคัญที่สุดที่ขาดจะไม่ได้ก็คือปัจจัยที่ทำให้เกิดความสำเร็จแต่ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่ทดลองแล้วมันไม่ได้ผลเราก็โครงการถัดไปในปีต่อไปเราก็อาจจะต้องพิจารณาไว้ลำดับท้ายๆ
อะไรก็ตามถึงแม้จะเป็นปัญหาแต่ไม่ได้เกิดความต้องการของคนในชุมชนเนี่ย ก็ประสบความสำเร็จได้ยากเช่นเดียวกันเมื่อเราทราบปัญหาของพื้นที่แล้วเนี่ยเราทำยังไงในการเชิญชวนให้คนในชุมชนนะครับหรือว่าเครือข่ายองค์กรต่างๆเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม ทั้งในส่วนของการขอโครงการเอง แล้วก็เมื่อขอโครงการไปแล้วเนี่ยคนในชุมชนเองเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆเนี่ย
เมื่อเราทราบว่าในพื้นที่เรามีปัญหายังไงใช่ไหมคะแล้วก็จะดึงหน่วยงานที่มาขอรับงบประมาณ หรือว่าขอรับทุนจากสปสชเนี่ยค่ะเราก็จะมีในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะคะทำหนังสือในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ ให้รู้ว่าตอนนี้กองทุนของเราเปิดแผนเกี่ยวกับด้านสุขภาพทั้งหมดกี่แผนนะคะที่สอดคล้องกับปัญหาที่เราค้นพบเจอในพื้นที่จริงๆอะค่ะแล้วก็จะทำหนังสือไปยังหน่วยงานของรัฐอาจจะเป็นรพสตทั้งสองแห่งในพื้นที่นะคะกศนผ่านไปยังของชุมชน
ครับ
ก็จะมีคณะกรรมการหมู่บ้าน แล้วก็ชมรมต่างๆในหมู่บ้านเนี่ยค่ะว่าเราเปิดโอกาสให้มาขอรับทุนนะ ตอนนี้เรามีเงินตั้งอยู่1ก้อนประมาณ600,000นะคะแล้วก็เงินนี้สามารถใช้อะไรได้บ้าง ไปดำเนินกิจกรรมอะไรได้บ้างค่ะเมื่อเขาสนใจที่จะเขียนโครงการเราก็บอกว่าเราให้เวลาในการเขียนโครงการประมาณ2เดือนแบบนี้ค่ะเมื่อเขาสนใจที่จะมาเขียนโครงการจากแต่ก่อนโครงการที่เราเขียนจะเป็นโครงการเขียนมือใช่ไหมคะหลังจากที่เราได้รับความรู้แล้วก็พัฒนาศักยภาพของตัวพี่เลี้ยงเองอะค่ะเราจะมีการสอนให้ผู้ที่ขอทุนมาขอทุนผ่านระบบของเขต 12 ก็จะมีข้อมูลแล้วก็มีบล็อกให้เรากรอกข้อมูลเรียบร้อยเลยค่ะเราก็จะมานำผู้ที่ขอทุนที่สนใจมาพัฒนาศักยภาพเขาอีกทีนึงอะค่ะตอนนี้เราสามารถบอกได้ว่าทั้งโครงการในปี 67 เนี่ยค่ะเรามีทั้งหมด 25 โครงการก็ขอทุนผ่านระบบทั้งหมดนะคะ
จากการที่เราเชิญชวนนะครับแล้วก็มีผู้สนใจมาขอโครงการทั้งหมดเนี่ยผ่านทั้งหมดไหมครับมีโครงการที่มาขอแล้วมีติดปัญหาบ้างไหมครับ
ทั้งหมดที่ขอมาในระบบมีทั้งหมด 29 โครงการนะคะก็จะมีประมาณ 2-3 โครงการที่ไม่ผ่านนะคะเนื่องจากข้อที่ 1 ก็คือในเรื่องของการขอมาแล้วก็ไม่ตรงกับแผนกองทุนที่เราเปิดไว้อะค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่การขอเสนอโครงการเนี่ยเพราะปกติโครงการมันต้องเกิดขึ้นจากปัญหาด้านสุขภาวะหรือสุขภาพในพื้นที่เองเนี่ยเรามีการรวบรวมข้อมูลหรือว่าวิเคราะห์ปัญหาสุขภาพพื้นที่โดยใช้เครื่องมืออะไรนะครับ
ครับเรามีเครื่องมือที่เอื้อต่อการเขียนโครงการเอื้อต่อการทำแผนอย่างที่ สุภาพรเขาพูดเมื่อกี้นะครับก็คือ Local Fund Happy Network ทำให้เรารู้ว่าวันนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วก็มาร่วมกันกำหนดเป้าหมายว่าแล้วสุดท้ายเราจะไปที่ไหนตรงระหว่างอยู่ไหนกับไปไหนตรงนี้เรามีโครงการที่จะต้องทำให้มันเกิดว่าจะไปได้อย่างไรก็คือเขียนโครงการ ให้ตอบเป้าหมายตรงนี้มันจะทำให้เราหลีกเลี่ยงโครงการหรือว่าลดโครงการที่เป็นประมาณโครงการอีเวนต์โครงการทำครั้งเดียวจบมันต้องอาจจะมีกิจกรรม2กิจกรรม3กิจกรรม4กิจกรรมก็แล้วแต่ขึ้นอยู่ตรงนั้นประเด็นสำคัญก็คือมีการประเมินในโครงการนี้ต้องเน้นให้มีการประเมินผลด้วยเพื่อเอาผลที่ได้นะครับไปเปลี่ยนสถานการณ์ว่าเราจากเราอยู่ตรงนี้จบโครงการแล้วเราขยับไปได้ถึงเป้าหมายหรือไม่อันนี้ตัวนี้ถือว่าตัวที่จะเอื้ออำนวยให้ประชาชนคนเขียนโครงการนี้เติมลงในบล็อกเนี่ยมันง่ายขึ้นเห็นประเด็นปัญหาที่ถูกกำหนดไว้ในแผนแล้วมันเป็นตัวช่วยให้เราได้กำหนดทิศทางไม่ให้โครงการเข้ามาโดยสเปะสปะเหมือนที่สุภาพรบอกว่าโครงการที่ตกไปก็คือโครงการที่ไม่ปรากฏอยู่ในแผน
ก่อนที่จะเราเอาข้อมูลไปเติมในเว็บคนในแต่ละชุมชนเนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างเนี่ยเราได้ข้อมูลนั้นมายังไงครับเรามีวิธีการ
ตรงนี้นะครับเป็น
สำรวจหรือเก็บข้อมูลยังไงครับ
จุดหนึ่งที่สำคัญ ข้อมูลที่ได้มานะถ้าคิดเอาเองสุดท้ายมันก็จะไปไม่ถึงไหนนะครับเพราะฉะนั้นการได้มาเนี่ยเราออกแบบไว้สองทางก็คือ1นะครับคุณอาจจะใช้หลักการประชาคมซึ่งอันนี้เป็นเทคนิคของการทำแผน2นะครับถ้ามีงบประมาณหน่อยก็เก็บข้อมูลทีนี้บางตัวนะครับเราไม่ต้องเก็บเราไม่ต้องประชาคมมันเป็นข้อมูลที่ถูกจัดเก็บไว้อย่างเป็นระบบต่อเนื่องก็คือข้อมูลใน SDC on Cloud ของกระทรวงสาธารณสุขในพื้นที่ก็จะถูกเก็บโดยอนามัยอยู่แล้วนะครับการได้มาซึ่งข้อมูลตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญถ้าเราได้ข้อมูลมาผิดมันก็จะผิดตั้งแต่เริ่มต้น
ก็คือปัญหาสุขภาพเนี่ยมาจากทั้งข้อมูลที่มีอยู่แล้วในระบบของสาธารณสุขเองนะครับในฐานข้อมูลเองกับมีการทำเวทีประชาคมเพิ่มมีการลงพื้นที่ในการเก็บข้อมูลจริงๆของคนที่อยู่ในพื้นที่เพื่อมาวิเคราะห์ดูอีกทีหนึ่งว่าแต่ละพื้นที่เองเนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรที่จำเป็นจะต้องแก้ไขหรือว่าสร้างความเข้มแข็งสร้างคุณภาพชีวิตของคนในพื้นที่ให้ดีขึ้นแล้วเอาข้อมูลนี้ไปใส่ในระบบโปรแกรมนั่นหมายถึงว่าในจังหวัดพัทลุงเองเนี่ยคนที่ทำวิเคราะห์ข้อมูลสถานการณ์สุขภาพของพี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะในพื้นที่ตำบลชะรัดก็คือทำทั้งหมดในภาพรวมของจังหวัดพัทลุงเพื่อให้ข้อมูลมันเชื่อมกันได้ทั้งในตำบลและก็อำเภอ
ต่อไปก็คงจะเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เลยนะครับ เรามีส่วนช่วยส่งเสริมนะครับในเรื่องของการเขียนโครงการหรือว่าใช้เงินกองทุนนะมาพัฒนาสุขภาพอย่างไรนะครับ
ครับ
ขอเชิญตัวแทนจากรพ.สต.เลยนะครับ
เดิมทีนะครับหน่วยงานราชการจะเป็นผู้รับทุนเป็นส่วนใหญ่ แต่หลังจากเรามีระบบพี่เลี้ยงนะครับที่จะมาพัฒนากองทุนแล้วก็พัฒนาผู้รับทุนนะครับ
ครับ
จะเห็นว่าช่วง 2-3 ปีหลังเนี้ยผู้รับทุนส่วนใหญ่นี่จะเป็นชมรมต่างๆเหล่านี้เกิน
ครับ
50% ส่วนในเป็นของรพสตเนี่ยมีแค่โครงการเดียวครับเราจะกระจายให้กับผู้รับทุนที่เป็นมาจากชุมชนมาจากหมู่บ้านเป็นส่วนใหญ่
ถ้าอย่างนั้นขออนุญาตไปที่ผู้รับทุนฝั่งประชาชนดีกว่าวิธีการแบบนี้ถือว่าง่ายไหมครับหรือว่าติดขัดอะไรไหมครับ
ที่จริงพวกผมก็พอมาทำทางเว็บไซต์ก็กลัวที่จะลำบากแต่ด้วยความที่ว่ามีพี่เลี้ยงคอยช่วยดูแลถ้าติดขัดอะไรก็มาสอบถาม
ครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับในชุมชนของเรานะครับพูดในระบบชุมชนท้องถิ่นเทศบาลตำบลชะรัดมีความเป็นกันเองสูงในทั้งทางภาคอบต.เองและก็ชุมชนเองหรือว่าหน่วยงานในด้านต่างๆก็เลยทำให้มันสามารถที่ว่าทำงานได้ง่ายและก็การขอทางเว็บไซต์ก็ไม่ยากลำบากอะไรครับ
เครือข่ายนะครับทั้งในส่วนของภาครัฐในส่วนของภาคประชาชนนะครับแล้วก็หน่วยงานองค์กรต่างๆเนี่ยเสนอทุนเข้ามาแล้วเนี่ยทางเทศบาลตำบลชะรัดเองเนี่ยมีการจัดการยังไงครับ
เราจะมีอนุกรรมการอยู่ชุดหนึ่งที่จะคอยดูโครงการในเบื้องต้น อนุกรรมการเนี่ยเป็นสาระสำคัญเลยนะครับ เพราะว่าจะต้องเอาโครงการทั้งหมดเนี่ยนะครับไปกองรวมกัน แต่ละโครงการเนี่ยด้วยความหลากหลายของการบริหารกองทุนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับการบริหารราชการปกติ อย่างเช่นทุกวันนี้ที่เรามากันเนี่ยนะครับเป็นองค์กรรวมแล้วก็มาดูแลเงินตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาการทำงานผมก็ยังมองว่าเงินกองทุนเนี่ยมันไม่ใช่เงินของเทศบาลเป็นเงินของทุกคน เราต้องอธิบายตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นเวลาเสนอโครงการเข้ามาเนี่ยอนุกรรมการซึ่งของเราเนี่ยมีอยู่9คน อย่างเช่นโครงการของกอไก่ โครงการชุมชนหมู่1หมู่2ยกตัวอย่างนะครับเสนอมาอาหารว่างแบบนี้นะครับ30 บาทอย่างเงี้ยนะโครงการหนึ่ง25 บาทแบบนี้นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเจาะถึงขนาดนั้นว่ามันจะต้องเท่ากันใช่ไหมครับ
คือส่วนหนึ่งเนี่ยก็คืออยู่ในตำบลพื้นที่ก่อนอีกส่วนหนึ่งกันไว้ในจังหวัดถ้าเกิดว่าพื้นที่ไหนขอเยอะ บางพื้นที่อาจจะไม่ใช้เลยมีเงินเหลือเยอะอาจจะได้เอากองกลางนะครับให้
คือก่อนหน้านั้นนะมันมีการขู่
กับพื้นที่ที่ขอเยอะครับ
ก่อนหน้านั้นมันมีการขู่ก็คือจะไม่จ่ายถ้าคุณไม่ตั้งจ่ายทีนี้พอขู่ไปก็ไม่สำเร็จอ่ะต้องคืนอำนาจอีกใช่ไหมครับผมเข้าใจว่าสปสชเนี่ยท่านที่มาทำงานในนี้นะครับก็หลุดออกมาจากระบบราชการจะสัก
ครับ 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 ครับ
80% เหลืออยู่ 20% ใช่ไหมแต่ว่าพอมาทำงานเนี่ยเราอยากที่จะให้มันง่ายขึ้นนะครับให้มันง่ายกว่าปกตินะครับผมจำได้เลยท่านจดแล้วครับขอบคุณครับ
ครับถ้างั้นขออนุญาต ส่งไมค์หาท่านอาจารย์ศักดิ์ชัยเลยดีไหมครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมครับประเด็นนี้นะครับครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ประเด็นแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นประเด็นของผู้บริหาร ต้องชื่นชมท่านนายกสุวรรณรีนะครับว่าท่านมองเรื่องพวกนี้นี่ออกอย่างทะลุปรุโปร่งนะสิ่งต่างๆนี้ต้องหามาจากปัญหาพื้นที่เนาะแล้วก็ไม่ใช่แค่มองปัญหาเนาะมองอนาคตด้วย <laughs> เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญ เวลามองพวกนี้อาศัยความร่วมมือในการที่จะพวกเรามาช่วยกันพูดคุยเนาะแล้วก็ได้สรุปขึ้นมาใช่ไหมท่านกำหนดปัญหา แล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมนะฮะ
ก่อนหน้านี้อาจารย์ศักดิ์ชัยก็ได้ฝากไว้นะครับใน การ ขอโครงการต่างๆนะครับก็ฝากถึงเรื่องของการ ยกระดับเพราะว่าเราก็เริ่มทำโครงการมาก็หลายปีแล้วนะครับก็คิดว่าโครงการที่จะเข้ามาหลังจากนี้โครงการไหนดีๆก็คงไว้แต่ให้ไม่มีการยกระดับนะครับในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพป้องกันโรคเนี่ยทุกพื้นที่นะครับแล้วก็ให้ประชาชนอยากเข้าถึงง่ายนะครับ
ถามว่าพี่เลี้ยงนี่มาจากไหนนะครับ มาจากความหลากหลายนะครับ การได้มาของคนเหล่านี้นะครับ ไม่ใช่จะจับมือใครมาก็ได้นะครับ
เป็นคนที่เชื่อมประสานระหว่างงบประมาณที่มีอยู่ในกองทุนเองไปยังหน่วยงานรับทุนก็คือภาครัฐและก็ภาคประชาชนในพื้นที่เราเนี่ยค่ะภาคประชาชนเราทำงานที่มันยากให้มันง่ายแล้วก็งานที่มันง่ายอยู่แล้วให้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ
การที่เรามีโครงการนี้ครับมันช่วยในเรื่องของว่ามันกระตุ้นให้ผู้สูงอายุมีการตื่นตัวมากยิ่งขึ้นทำให้ผู้สูงอายุครับมีการใส่ใจในเรื่องการดูแลสุขภาพมากยิ่งขึ้นด้วย